สวัสดีครับสงครามยูเครนเริ่ม 24 กุมภาพันธ์ 2565 จนถึงวันนี้ 434 วัน สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อครหาหรือว่าขายหน้ารัสเซียมากสุดก็คือกำลังทางอากาศหรือว่าเครื่องบินรบเพราะว่าเครื่องบินของรัสเซียเป็นเครื่องบินเทพนี่มากมายเทพ su-25 เทพ su-27 เทพ su-30 เทพเป็ด su-34 มหาเทพ su-35 หรือแม้กระทั่งเทพในอุดมคติอย่าง su57 แต่ว่าในสงครามยูเครนนะครับรัสเซียไม่ได้ใช้ mig-29 และรัสเซียไม่สามารถครองน่านฟ้าของยูเครนได้มันเจ็บปวดใจของกองเชียร์นี่ยิ่งนักเมื่อเครื่องบินเทพของรัสเซียเนี่ยโดนใส่ร่วงในช่วงต้นของสงครามนี้มากมายนะครับจนรัสเซียไม่กล้าใช้เครื่องบินทำให้สงครามนี้มันยืดเยื้อปูตินผิดหวังกับกองทัพอากาศมากจนถึงขั้นห้ามบินสวนสนามในวันฉลองชัยชนะ 9 พฤษภาคมในปีที่แล้วสงครามผ่านมาปีกว่าๆรัสเซียนี่เสียเครื่องบินไปแล้ว308 ลำสูญเสียไม่ธรรมดานะครับ แต่แน่นอนกำลังทางอากาศคือความได้เปรียบรัสเซียพยายามใช้เครื่องบินปัญหาของรัสเซียคือยูเครนมีระบบป้องกันภัยทางอากาศโดยเฉพาะกับ S-300 ที่มีระยะยิง 100 กิโลเมตรนอกจากนั้นปัญหาของรัสเซียก็คือตัวเครื่องบินของรัสเซียเองที่ไม่มีอุปกรณ์ที่ทันสมัยพอนะครับที่จะจัดการกับระบบป้องกันของยูเครนได้หรือว่ายุทธวิธี C1 Suppression of Enemy Air Defense ระบบนำทางเครื่องบินของรัสเซียก็มีปัญหาด้วยนะครับเพราะว่าใช้ระบบของโกนัสยังไม่เสถียรพอนักบินรัสเซียก็ต้องแอบใช้ GPS ของสหรัฐอเมริกาพอเกิดสงครามยูเครนปุ๊บสหรัฐอเมริกาก็ตัดสัญญาณ GPS ในยูเครนนะครับรัสเซียก็เจอปัญหานี้ทันทีอีกเรื่องที่เป็นปัญหาของรัสเซียก็คือระเบิดของรัสเซียไม่มีการนำวิถีถึงแม้จะมีบางชนิดนำวิถีบ้างแต่ว่าระบบระบุพิกัดอย่างโกนัสนี่มันไม่แม่นยำนะครับนักบินรัสเซียต้องบินลงมาต่ำๆเพื่อให้ปล่อยระเบิดใกล้เคียงกับเป้าหมายนี้มากสุดเป็นเหตุให้เครื่องบินของรัสเซียโดนจัดการง่ายขึ้นทั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศแล้วก็ขีปนาวุธประทับบ่านะครับเรื่องเครื่องบินเนี่ยเป็นจุดด่างพร้อยในประวัติการมีชีวิตของรัสเซีย แน่นอนว่ารัสเซียพยายามแก้ปัญหาแต่มันไม่ง่ายเพราะว่าโดนคว่ำบาตรอุปกรณ์บางอย่างก็ไม่มีรัสเซียต้องดิ้นรนนี้อยู่แล้วนะครับเพราะถ้ารบอยู่แบบนี้ยืดเยื้อและรัสเซียสูญเสียนี่จำนวนมากถ้าใช้เครื่องบินได้โอกาสของรัสเซียก็มีมากขึ้นที่ผ่านมาแอดมินเชื่อว่ารัสเซียได้วิ่งผ่านในการแก้ปัญหากำลังทางอากาศนะครับโดยเฉพาะการนำวิถีของอาวุธ1ปีผ่านไปดูเหมือนรัสเซียจะแก้ปัญหาได้ประมาณหนึ่งจากที่เคยอดสูมาปีกว่าๆคราวนี้เครื่องบินของรัสเซียได้ขึ้นปากขึ้นเสียงกู้หน้ากู้ตาขึ้นมาได้บ้างเลยครับเมื่อรัสเซียใช้เครื่องบินได้มากขึ้นและมันมาพร้อมกับตัวพลิกเกมตัวใหม่ก็คือระเบิดร่อนนำวิถีที่มีพิสัย 70 กิโลเมตรซึ่งทางยูเครนยอมรับว่าสกัดได้ยากและเครื่องบินที่ใช้ก็คือsu-34 เป็ดน้อยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับรัสเซียไม่มีระเบิดชนิดนี้โดยพิสัย 70 กิโลเมตรมันปลอดภัยจากระบบ S-300 ของยูเครนพอสมควรถึงแม้ว่า S-300 นะครับจะมีพิสัย 100 กิโลเมตรแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยระยะยิงจริงๆน้อยกว่านั้นมากทำให้ su-34 อยู่ในระยะปลอดภัยในการปล่อยระเบิดร่อน ในขณะที่ยูเครนขาดแคลนขีปนาวุธ S-300 นี่อย่างหนักต้องร้องขอระบบป้องกันเพิ่มจากตะวันตกทำให้รัสเซียใช้ su-34 ได้มากขึ้นวันที่ 1 พฤษภาคมรัสเซียทำลายคลังอาวุธของยูเครนไป 200 ตันในโดเนตสก์รัสเซียได้ทำลาย S-300 ของยูเครนไป 2 ระบบในเดนิโปเพตรอฟก่อนหน้านั้นวันที่ 27 เมษายนนะครับรัสเซียได้จัดการ S-300 ไป 4 ระบบทำให้ S-300 ของยูเครนนี่เหลือน้อยรัสเซียใช้เครื่องบินได้มากขึ้นส่วนระบบป้องกันของยูเครนจากตะวันตกเช่นนาแซมกับอิริสที HLM ก็มีพิสัยสั้นแม้ว่ายูเครนเนี่ยจะได้แพทริออตแต่ก็มีพิสัย 70 กิโลเมตรเท่านั้นเป็น PAC-3 นะครับสั้นกว่า S-300 ไม่เพียงพอที่จะจัดการ su-34 กับอาวุธใหม่ของเขาได้ อาวุธใหม่ของรัสเซียก็คือ PBK500U ที่มีน้ำหนัก 540 กิโลกรัม เราต้องรอดูว่ายูเครนเนี่ยจะแก้เกมอย่างไรนะครับ การแก้เกมต้องได้แพทริออตเพิ่ม หรือไม่ก็ขีปนาวุธระยะไกล บางทีด้วยสถานการณ์แบบนี้ที่ su-34 เปรี้ยวแบบนี้ยูเครนอาจจะได้ F-16 เร็วขึ้นก็เป็นไปได้ สถานการณ์นี้มันบังคับนะครับ